ครับท่านครับตอนนี้นะครับผมมายืนอยู่ที่อำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยานะครับตำแหน่งที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือบ้านทุ่งหนองหมู่ที่ 5ตำบลบ้านสระนะครับอำเภอเชียงม่วนนะครับก่อนที่จะถึงที่ว่าการอำเภอประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับทางขวามือนะฮะเชิญท่านแวะ ชมนะครับไร่พุทราในพื้นที่ 20 ไร่นะครับเป็นพุทราปลอดสารพิษพุทรานมสดนะครับวันนี้ผมพาท่านมาที่นี่เพื่อที่จะมาชิมพุทราที่นี่ว่าของเขาอร่อยหรือไม่ครับตามผมมาเลยครับ พวกเรามายืนอยู่ที่ไร่ดรงชล ที่นี่บนเส้นทางจากจังหวัดพะเยามุ่งที่จะไปสู่ที่ว่าการอำเภอเชียงม่วน ไปอีกประมาณ 5 กิโลเมตรก็จะถึงที่ว่าการอำเภอ พวกเรามาแวะ ชิมพุทรานมสด ชมวิวทิวเขา กาแฟสดจากไร่ที่ไร่ดรงชลณที่ บ้านทุ่งหนองหมู่ที่ 5 ตำบล บ้านสระอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยา พวกเราได้สัมผัสกับกลิ่นอายของความเป็นธรรมชาติ ชมวิวไร่พุทราในเนื้อที่ปลูก 20 ไร่ บริหารจัดการโดยนายวิทยาเขื่อนแก้วเจ้าของฟาร์ม ขณะที่พวกเราอยู่ที่นี่เป็นช่วงที่พุทรานมสดกำลังออกลูกโตๆให้พวกเราได้ชิมริมรส พุทราของ ที่นี่กรอบอร่อยและปลอดสารเคมีอีกด้วยเพราะกระบวนการผลิตทุกขั้นตอนเป็นกระบวนการผลิตแบบอินทรีย์ ไม่มีสารเคมี ซุ้มกาแฟสดที่นี่ครับมีรสชาติดีรสกาแฟแท้เป็นกาแฟสดของจังหวัดพะเยาของเรานี่เอง จิบกาแฟไปด้วยชมวิวทิวทัศน์ไร่พุทราไปด้วยก็มีความสุขอีกแบบธรรมชาติครับ สอบถามพูดคุยกับเจ้าของฟาร์มนายวิทยาเขื่อนแก้วได้ทุกเวลานะครับ ครับอย่าลืมนะครับถ้ามีโอกาสมาที่อำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยานะครับ ท่านมาจากจังหวัดพะเยานะฮะก่อนที่จะถึงที่ว่าการอำเภอประมาณ 5 กิโลเมตรนะฮะทางขวามือนะฮะท่านก็จะพบกับฟาร์มดรงชลนะครับฟาร์มนะฮะซึ่งเป็น พื้นที่ 20 ไร่ที่ปลูกพุทรา นะครับปลูกพุทรานมสดนะฮะอร่อยมากนะครับปลอดสารพิษด้วยครับอย่าลืมนะครับ